ชาว 12 ราศี ขอบารมีพระเจ้าตากสิน เมตตา โปรดประทานพร และขับไล่สิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดีขอให้ออกไปสิ้น ก่อนอื่นนะครับ ขอสวัสดีทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพ่อหมอนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปมงคล เรามาขอบารมีองค์พระเจ้าตากสิน เมตตาให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ สิ่งดีๆให้เข้ามาสู่ตัวท่าน เงินทองไหลมาเทมา ท่านที่ตกงานขอให้ได้งานทำ คำว่าไม่เจริญ คำว่าไม่รุ่งเรือง คำว่าไม่รวย คำว่าไม่เฮง คำว่าไม่ประสบความสำเร็จ คำว่าไม่มี คำว่าลำบาก คำว่ายากจน คำว่าไม่มีจะกิน คำว่าจะตายแล้ว คำว่าเป็นหนี้ คำว่าติดหนี้ติดสิน คำว่าติดหนี้มากมาย รถจะโดนยึด บ้านจะโดนยึด สิ่งอัปมงคลทั้งหลาย สิ่งจังไรทั้งหลาย ขอให้มาลายหายไปสิ้น หมดออกไปจาก 12 ราศี ทุกท่านทุกคนต่อแต่นี้ไป ขอให้ท่าน พนมมือขึ้นครับ ขอบารมีจากองค์พระเจ้าตากสินมหาราช โปรดเมตตา ประทานพร ขับไล่สิ่งอัปมงคลให้ออกไปสิ้น ต่อแต่นี้ไป พวกเราจะเจริญในหน้าที่การงาน มีเงินมีใช้ มีกินไปตลอดชาติ คำว่าลำบากจะไม่มี มีเงินเก็บไซส์ 24 ล้านเป็นยังไงล่ะครับ ขอให้ทุกท่านแช่มชื่นมีความสุข มีเงินเราจะได้เลี้ยงดูพ่อแม่ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เลี้ยงดูแฟนให้สุขสบาย เลี้ยงดูลูกให้มีข้าวกิน ไปโรงเรียนมีเสื้อผ้าดีๆใส่ มีข้าวให้กินตลอด ไม่ลำบาก ไม่เจ็บ ไม่จน ขอบารมีพระเจ้าตากสินเมตตาด้วยเถิด สาธุ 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 ขอให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ โชคดีทุกท่านมีความสุข ความเจริญสมหวังทุกประการ